ឥឡូវចាខ្ញុំសូមចាឥឡូវខ្ញុំសូមមកខ្ញុំសូមនិយាយឲ្យដឹងលើទាំងអស់គ្នាថាចេះខ្ញុំសូមមួយខ្ញុំសូមភាពសច្ចៈទៀងត្រង់ខ្ញុំសូមមួយបើសិនចង់ដឹងថាខ្ញុំជាមនុស្សពិតខ្ញុំពិតជាអឺកូនព្រះបិតា ស្ដេចមាស ពិតប្រាកដ មែនខ្ញុំសូមឲ្យ ពិសោធន៍ខ្ញុំខ្ញុំ សូមថ្ងៃហ្នឹង បានអត់
โกกโกกกาก กาก คนดังถูกจับนี่สิเป็นโกกโกกกากกาก
ឥឡូវខ្ញុំ ខ្ញុំ ឥឡូវខ្ញុំសូមតែប៉ុណ្្នឹងទេខ្ញុំសូមបានអត់
โอ้ย หลังจากนั้นก็เฮ็ดเตเซอยู่บัด คอตกตอเซาะ
បើសិនអត់មាន ការពិសោធន៍ខ្ញុំមិនសុំ
หน้าเลมเล หน้าแบกโลกบาดพี่น้อง
ជាប្រជាពលរដ្ឋ ស្មោះត្រង់ហើយ កាន់កំភ្លើង
คนดังถูกจับเอฟ ซี หลาย สุดท้ายก็บ่มีผู้ใดมาช่วยมาดูแลดอก มีแต่ญาติพี่น้องเจ้าของล่ะครับ
គ្រប់ យ៉ាងដើម្បី ប្រជាពលរដ្ឋដើម្បី
เฮ้ย
តែគ្រប់យ៉ាង ខ្ញុំ មែនខ្ញុំនិយាយមែនណា។
คนดัง ล่ะครับเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ยามตกทุกข์ได้ยากมาก็บ่มีผู้ใดดอกครับ นอกจากพี่น้องเจ้าของ สิดังปานใดมีชื่อเสียงหลายก็ช่างครับพี่น้อง ยามป่วยยามไข้มาก็สังเกตโลดเด้อ บ่ทันได้ว่าถูกจับเป็นคดีความดอก ส่ำป่วยส่ำไข้นี่ผู้ที่เช็ดตัวให้ก็คนใกล้ชิดเจ้าของนี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย หมู่พวกหลายหลายนั่นก็บ่ได้ช่วยหยังดอกครับ โอ้ย